สวัสดีค่ะ พบกับช่อง KATIK Channel นะคะ วันนี้นะคะมีอีเวนต์จากต่างประเทศมาใหม่ ซึ่งมันจะหมดเขตอาทิตย์หน้าแล้วเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนวิธีการร่วมสนุกกิจกรรมนี้กัน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการกันเลย โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลื่อนไปจนถึง จะเจอคำว่าการตั้งค่าภาษา แล้วก็เลือกภาษาที่ 5 นะคะ บนภาษาไทย กดใช่ค่ะ แล้วก็รอโหลดนะคะ พอเราไปถึงหน้า home แล้วเนี่ย ก็ให้เรารอนะคะ ห้ามกดอะไรทั้งสิ้นค่ะ รอจนกว่าให้หน้าอีเวนต์มันจะขึ้นมานะคะ อีเวนต์นี้มันฝึกให้เรารอคอยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราขอ skip ไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเค โอเคค่ะ ตอนนี้หน้าอีเวนต์ก็เด้งขึ้นมาให้เราเห็นแล้วนะคะ กว่าจะมานี่เหงือกแห้งเลยค่ะ โอเคค่ะ วิธีการเล่นร่วมสนุกกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือให้เรานำ avatar code หรือรหัสอวตารของผู้เล่นใหม่นะคะ มาใส่ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดให้นะคะ เช่นถ้าเราใส่ครบไป 10 อันนี้เราก็จะได้เมคอัพปากนะคะ แล้วก็เพชร3,000ค่ะ ส่วนจุดเด่นของกิจกรรมนี้นะคะ ก็จะเป็นเมคอัพตา ซึ่งต้องใส่โค้ดถึง 50 โค้ดเลยทีเดียวเชียว เยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงที่เราใส่รหัสอวตารกัน กดตรงปุ่มสีฟ้านะคะ กด แล้วก็กด yes แล้วก็รอค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง รอแป๊บนึง รอให้มันโหลดก่อน โอเคค่ะ ช่องนี้นะคะ ให้เราใส่ตัวอวตารโค้ดนะคะ ใส่ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดให้ อันนี้เราใส่ไปแล้ว 5 อันก็ได้แก้มาแล้ว โอเคค่ะสำหรับใครที่อีเวนต์ไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการทำให้อีเวนต์ขึ้นกันค่ะ โอเคค่ะ อย่างแรกนะคะ ให้เรากดไปที่ log out ค่ะ log out แต่ถ้าของใครเป็นตัวเลข 4 ตัวอย่างนี้นะคะ ให้กดกากบาททันทีค่ะ เพราะมันเป็นการลบตัวนะคะ เดี๋ยวตัวหายก็ฉิบหายนะคะ โอเคค่ะ ก็กดเลื่อนขึ้นไปข้างบน แล้วก็เลือกอันบนสุดนะคะ แล้วก็กดอันล่างสุด แล้วก็กด yes ค่ะ แล้วก็ล็อกเข้าอันตัวที่คุณล็อกออกมาเมื่อกี้นะคะ ของเราเป็น Facebook แล้วก็กดเข้าไป โอเคค่ะ พอถึงหน้า home นะคะ ให้เรารอนะคะ รอจนกว่าอีเวนต์จะขึ้นมาสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ สวัสดีค่ะ